Hello สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft มาสร้างเมืองแฟรี่กัน ซึ่งในตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมาสร้างหมู่บ้าน เอ็น พี ซี สีเหลืองกันค่ะ บอกเลยว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่สุดๆ แต่แต่แต่ก่อนจะไปสร้างหมู่บ้านมีใครแอบสังเกตเอ๊ะอะไรด้านหลังไหมคะ ว่าอยู่ดีๆโรงนาสีแดงมันโผล่ขึ้นมาได้ไงเนี่ย ขอสารภาพเลยค่ะว่าตอนที่หยุดไปก็คือแอบไปสร้างน้องมาค่ะ คือสร้างสิ่งก่อสร้างเยอะมาก อย่างโรงนาที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยด้านนอกก็เป็นโรงนา ด้านในก็เป็นโรงเตี๊ยม ส่วนด้านหน้าก็มีฟาร์มผักอยู่ ซึ่งอันนี้คือทำออกมาได้ตรง ref ในหัวเราสุดๆเลยทุกคน ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนไปทัวร์ดูด้านในด้วยค่ะ แล้วถ้าทุกคนคิดว่าเราทำแค่โรงนานี้ บอกเลยว่าทุกคนคิดผิดค่ะ มันยังมีอีกตรงนึงก็คือห้องสมุดอีกฝั่งนึงค่ะ แต่ห้องสมุดอันนี้แอบไม่ตรงกับ ref ในหัวเราเท่าไหร่เลยค่ะ ตอนแรกเรานึกว่ามันจะสเกลใหญ่กว่านี้ แต่ว่าพอทำออกมาจริงๆแล้วพื้นที่มันคับแคบมาก แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูด้านในนั้นด้วยอ้ออ้อมีอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปค่ะว่านอกจากสองอย่างนี้แล้ว หมู่บ้าน เอ็น พี ซี สีเหลืองที่พาจะสร้างวันนี้ก็คือแอบทำไปละจิตนึง แต่ว่าจิตนึงจริงๆค่ะ วันนี้ก็จะพามาทำแบบเต็มๆเลย ถ้างั้นไม่รอช้าค่ะ เราไปเริ่มงานกันเลยดีกว่า และนี่ก็คือหน้าตาของเมือง เอ็น พี ซี ที่สร้างไปแล้วนิดนึงค่ะ เราจะมาทำต่อเลยตรงที่น้ำพุนี้นั่นเอง ส่วนรอบๆที่สร้างไว้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ การตกแต่งน้ำพุเนี่ยเราก็จะวางเป็นพวกเก้าอี้แล้วก็ต้นไม้ใบไม้ดอกไม้ตกแต่งตามปกติเลยค่ะ ซึ่งจะเน้นให้ทั้งสี่ด้านเนี่ยมันมีความสมมาตรประมาณนึงแต่ในระหว่างที่เรากำลังวางของตกแต่งอยู่ก็ดันไปได้ยินเสียง เอ็น พี ซี กำลังร้องกรี๊ดอยู่นะคะ ก็เลยหันไปเจอฝูงซอมบี้ใหญ่มาก เลยวางน้อง iron golem ให้มันมาต่อสู้ค่ะ พอซอมบี้ตายหมดแล้วเราก็ยังไม่วางใจก็เลยเดินเข้าบ้านไปดูค่ะ บ้านหลังที่หนึ่งยังไม่เป็นไร แต่ว่าบ้านหลังที่สองเนี่ยแหละ เต็มตาเลยค่ะ คือเขียวอือมากน้องโดนกินไปแล้ว ก็เลยวางคุณผู้ช่วย fairy นะคะ ให้มาฆ่าสองทีก็คือตายเลยเอาจริงๆแถวนี้ซอมบี้เกิดเยอะมากเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ความสว่างไม่เพียงพอหรือเปล่าอะไรก็เลยพักงานก่อสร้างแล้วก็มาทำไฟติดไว้รอบๆก่อนนะคะ หวังว่ามันจะช่วยนะ กว่าจะติดไฟเสร็จก็ปาไปเช้าของอีกวันเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้อยากจะทำบ้านที่อยู่ในดินอีกหลังนึงค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็นสีเหลืองอยู่นะคะ This is a yellow world นอกจากทำด้านนอกแล้วค่ะ ก็มาทุบบล็อกด้านในเพื่อขยายความกว้างแล้วก็ทำเป็นห้องนะคะทำบ้านในดินเสร็จเนี่ยพอออกมาแล้วเราก็แอบเห็นพื้นที่ข้างๆที่อยู่ติดกันเลย ก็เลยตั้งใจว่าจะทำเป็นร้านนั่ง drink ค่ะ ตรงนี้เนี่ยอยากให้มีความแบบนั่งชิลนั่งคุยจิบไวน์ได้อะไรอย่างงี้ ก็เลยทำเก้าอี้แล้วก็วางพวกเครื่องดื่มเอาไว้นะคะ ส่วนด้านในก็จะเป็นชั้นวางของเป็น shelf นั่นเอง move มาไวๆที่โรงแก้วค่ะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรือนกระจกใช่ไหมเรารู้สึกว่าด้านหน้ายังโล่งอยู่นิดนึงนะคะ ก็เลยเสกพวกดอกไม้มาประดับ ซึ่งพอทำออกมาแล้วก็ดูดีไม่หยอกเลยค่ะ พักเรื่องการก่อสร้างสักแป๊บหนึ่งเรารู้สึกว่าแถวนี้มันดูโล่งๆค่ะ ก็เลยตั้งใจที่จะสร้างต้นไม้ออกแนวโทนสีน้ำตาลเหลืองอะไรเงี้ยให้มันคุมธีมกันกับหมู่บ้าน ก็เลยทำการสร้างเองซะเลยนะคะ ตกแต่งอยู่นานมากปรับแต่งไปเรื่อยๆในที่สุดก็ได้ต้นไม้ทรงที่คิดว่าใช่เราก็ถูกใจมากเลยค่ะ แต่ด้วยความโรคจิตกลัวที่มืดขั้นรุนแรงก็เลยทำการเพิ่ม torch ไปที่ต้นไม้ทุกต้นนะคะทำอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยทุกต้นให้ครบค่ะ พอเสร็จแล้วก็ย้ายมาตกแต่งตรงส่วนนี้ค่ะเราอยากให้ทำเป็น feel ปิกนิกแล้วก็มีเวิร์กช็อปด้วย แต่พอมองไปที่บันไดแล้วรู้สึกว่ามันโล่งแปลกๆค่ะ ก็เลยทำการเพิ่มต้นไม้เข้าไปนั่นเอง พอทำการเพิ่มต้นไม้แบบสุดทางยาวแล้วก็คือสวยมากทุกคนใกล้จะสุดท้ายท้ายสุดแล้วค่ะ ปิดจบงานด้วยการฝังไฟแล้วก็ทำทางเดินนั่นเอง แน่นอนว่าทางเดินก็ยังเป็นแบบหิน แล้วก็เพิ่มความมีลูกเล่นด้วยการพรวนดินสร้าง layer เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะตานตาน warp กลับมาเจอกันในตอนเช้าตรู่อันแสนสดใสค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทั้งหมดนี่คือหมู่บ้านสีเหลืองของเรานะคะ ตั้งใจสร้างเองกับมือทุกบล็อกเลย ทุกคนพร้อมแล้วหรือยังคะที่จะไปรับชมว่าในหมู่บ้านนี้มีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ขอเริ่มจากการลงบันไดหินก่อนเลยค่ะ บันไดนี้คือตั้งใจทำมาก แล้วก็ด้านในมีการฝังไฟเอาไว้ด้วย ตอนกลางคืนก็จะได้สว่างๆ พอเดินลงมาอีกหน่อยนึงก็จะเจอกับต้นไม้สีน้ำตาลทั้งสองฝั่งที่เราเป็นคนทำเอง รู้สึกคิดถูกมากที่สร้างต้นไม้เอาไว้ตรงนี้ แล้วพอเดินลงมาอีกนิดนึงเราก็จะเจอกับปิกนิกนะคะ อันนี้เราตั้งใจว่าอยากให้เป็นที่นั่งพักผ่อนปิกนิกหย่อนใจของ เอ็น พี ซี ค่ะ เผื่อเขาเอาลูกเอาหลานมานั่งเล่นตรงนี้ ก็จะได้แบบนั่งชิลๆชมนกชมไม้ ข้างกันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยเราทำเป็นเวิร์กช็อปเอาไว้ให้มานั่งระบายสีตรงนี้ สามารถมา paint รูปวาดรูปเล่นได้ ถ้าโซนของเด็กอยู่ตรงนี้ โซนของผู้ใหญ่ที่มานั่งรอเด็กกำลังนั่งเล่นอยู่ก็คือโซนตรงนี้เลยค่ะ อันนี้เราตั้งไว้เป็นแบบโต๊ะสองตัวอะไรเงี้ยเผื่อพ่อแม่มานั่งเล่นคุยกัน เจ้าของที่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่ว่าเป็นเจ้าของบ้านสีเหลืองน่ารักที่อยู่ในดินหลังนี้นั่นเองค่ะ
มองจากภายนอกบ้านที่สีเหลืองน่ารักขนาดนี้ แถมยังมีการตกแต่งด้วยดอกไม้พืชไม้นานาพันธุ์ แถมข้างกันก็ยังมีเวิร์กช็อปเล็กๆอยู่อีก คาดว่าเจ้าของบ้านหลังนี้น่าจะเป็นคนติดพอสมควรไหมคะ ด้านนอกน่ารักขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่า เปิดประตูเข้ามาสิ่งแรกที่ประทานหน้าเลยก็คือรูปน้องแมวอันใหญ่มาก เดี๋ยวบอกนะว่าบ้านหลังนี้เป็นทาสน้องแมวอ่ะ นอกจากนี้ก็จะมีของ อุ๊ย มีพื้นต่างระดับด้วย แล้วก็มีคนที่คอยปกป้องหมู่บ้านอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเอามาใส่ไว้กันซอมบี้เข้าแหละ อืม ตรงโซนนี้ก็จะมีการแบ่งเป็นครัวขนาดย่อมค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่กั้นกระจกไว้ก็คือเป็นห้องนอนนั่นเอง
บ้านหลังนี้เนี่ยน่าจะเป็น introvert นะคะ นอนคนเดียวก็ตอนกลางคืนน่าจะเหงาๆเลยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราออกไปดูบ้านอื่นๆ ออกมาสู่รอบกว้างอีกรอบนึงนะคะ เราก็จะเจอกับที่นั่งพักริมใจริมคลองแบบนี้ แล้วก็สามารถนั่งมองดูน้องปลากำลังแหวกว่ายได้ แล้วก็อาจจะบังเอิญจะเอ๋เจอกับคนที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามได้นะคะ ก็อาจจะทักทาย say hi เดี๋ยวเราไปดูบ้านอีกหลังนึงกันดีกว่านะที่อยู่ตรงนั้น โอ้โห มีการตากเสื้อผ้าไว้ด้านนอกด้วย อันนี้น่าจะเป็นคนที่รักสะอาดปะคะ อ่า พอเข้ามาก็จะมีแกลเลอรี่เล็กๆเหมือนกันเลย แล้วก็ อุ๊ย มีขนม อันนี้ของต้อนรับแขกปะเนี่ย น่ากินมากเลย แอบจกมาได้ปะ <laughs> อ่า แล้วก็ อุ๊ย ด้านหลัง โอ๊ย อันนี้ อ่า มันคือระเบียงนอกบ้านนะคะ ที่สามารถมองวิวทิวทัศน์ได้นั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อเลยก็แล้วกันนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะคุ้นๆบ้านหลังนี้แล้วไหม เออ เพราะว่าตั้งแต่ตอนสร้างนะคะ เราก็เอาคุณผู้ผู้ดูแลมาใส่บ้านหลังนี้ เพราะว่าเคยเกิดเหตุ อืม น่า วิตกกังวลนะคะ ก็เลยกลัวว่า เอิ่ม คุณพี่คนนี้ที่เป็นคนอยู่ใหม่เขาจะ เอ่อ เกิดอะไรขึ้นแบบรอบที่แล้ว ก็เลยเอามาใส่ไว้ค่ะ อุ่นใจดี รอบๆห้องก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย เผื่อเอามาแบบแต่งหน้าทาปาก ซึ่งบ้านหลังนี้มีเตียงสองคนนะคะ คุณก็จะมีคนอยู่แล้วเนาะ ดีใจด้วยค่ะ โอเค เราไม่กวนเขาแล้วดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปบ้านถัดไปเลยก็แล้วกันนะคะ พอเปิดประตูออกมาปุ๊บ เราเดินมาเรื่อยๆค่ะ อุ๊ย ระหว่างทาง เราก็มาเจอกับมานั่งพักใจอีกแล้วนะคะ อันนี้ค่อนข้างจะมีสวนเยอะเลยนะ มานั่งคุยกันได้จอยๆ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นฟาร์มแกะสีเหลือง ซึ่งเดี๋ยวนะ คือมันมีแมวกับมีกิ้งก่า แล้วก็มีวัวโผล่มาจากไหนอะ เออ คือน้องเดินขึ้นมาเหรอ อืม น่าแปลกใจนะคะ ตอนแรกเราแบบเสกมาแค่น้องแกะสีเหลืองไง อืม แต่ว่าก็โอเคค่ะ ไม่เป็นไรอยู่รวมๆกันอบอุ่นดี แล้วก็ข้างกันตรงนี้ค่ะ จะเป็นเรือนแก้ว เรือนกระจกต้นไม้อะไรฟีลนี้นะคะ ซึ่งโอ้โห ทำไม เอ็น พี ซี ถึงเยอะขนาดนี้คะ หรือว่าเขารักที่นี่กัน อาจจะแบบมาดูนิทรรศการดอกไม้ชมงานอะไรอย่างงี้ป่ะ หรือว่าเป็นคนชอบปลูกพืชพันธุ์คะ คุณพี่ คุณพี่ชอบปลูกพืชพันธุ์นะ ขออนุญาตเข้าไปดูด้านในได้ไหมคะ เอ่อ น่าจะได้แหละเนาะ อื้อหือ คนเยอะมาก โอเคค่ะ เมื่อเราเข้ามาด้านในได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย ด้านบนก็จะยกสูงนิดนึงนะคะ จะทำให้ดูโปร่ง แล้วก็มีการปลูกพืชพันธุ์ผักนิดๆหน่อยๆค่ะ ตรงนี้อบอุ่นมาก อบอุ่นที่สุดเลย มีทั้งหมดตั้งสี่เตียงค่ะทุกคน แล้วก็มันก็มีความโปร่งสูงอะเนาะ ก็เลยอยากให้ตรงนี้มี เอ็น พี ซี อยู่เยอะๆนั่นเองค่ะ ถัดมาอีกอันนึง ข้างๆกันก็จะมีบ้านขนาดจิ๋ว อันนี้ก็คือเพิ่งสร้างเหมือนกันนะคะ โอ๊ย เดี๋ยวนะ คุณพี่ไอรอนโกเลมไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะ หรือว่ายืนรักษาการด้านบนคะ
เราเข้ามาดูกันดีกว่าเนาะด้านในก็จะเป็นห้องเล็กๆประมาณนี้จริงๆแล้วอ่ะเราเป็นคนที่ชอบตกแต่งบ้านที่มีพื้นที่จำกัดเล็กๆอย่างนี้มากกว่านะเพราะว่าพอแต่งแล้วมันจะให้ความรู้สึกแบบบ้านดูเต็มดูอบอุ่นน่ะอืมก็เลยชอบสร้างบ้านขนาดเล็กนะคะแล้วก็ตกแต่งให้มันแน่นๆก็จะได้ดูอบอุ่นขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะห้องนี้ก็มีสองเตียงอยู่เหมือนกันแล้วก็ถ้าออกมาอีกนิดนึงนะคะตรงนี้จะเป็นระเบียงที่สามารถเอาไว้มองวิวได้นะคะถึงแม้ว่ามันจะพื้นที่คับแคบแต่ก็น่ารักนะอืมเห็นวิวสวยด้วยเนี่ย
ส่วนตรงข้างๆบ้านหลังนี้ก็จะเป็น feel นี้นะคะ มีไฟตกแต่งแล้วก็มีแบบเหมือนคล้ายๆระแนงไหมมองออกไปด้านนอกแล้วก็คนด้านนอกก็มองเห็นได้เช่นกันนะคะ ข้างๆกันของที่นี่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีเป็นบาร์นั่งชิลอย่างที่เราได้ให้ดูตอนที่เน็ตสร้างไงใช่ไหมก็คือมันจะเป็นบาร์ที่สามารถให้คนมานั่งจิบไวน์นั่งคุยกันได้แล้วก็มีของตกแต่งนิดหน่อยด้านในประมาณนี้ค่ะเราให้ดูพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะเดี๋ยวเรา move ไปไวๆที่อีกตรงนึงดีกว่าในส่วนของด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นแคมปิ้งเอาไว้ให้มานั่งผิงไฟคุยกันตอนกลางคืนค่ะมันก็จะได้ mood ได้ feel สุดๆเลยซึ่งก็อยู่หน้าบ้านของบ้านที่ฝังเข้าไปในดินอีกแล้วค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในดีกว่าว่าบ้านหลังนี้แตกต่างจากบ้านอีกหลังนึงยังไงเข้ามาสิ่งแรกที่ค้นพบคือบ้านหลังนี้เป็น extrovert ค่ะอยู่กันสี่คนแบบแน่นจุกมากแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นห้องเก็บของซะส่วนใหญ่นะคะก็เป็นประมาณนี้แหละน่ารักน่ารักพอกรุบกริบค่ะเดี๋ยวเราออกจากหมู่บ้านตรงนี้เราก็พาทุกคนเข้าไปดูฟาร์มด้านบนดีกว่าไหมน่าจะอยากเห็นกันแล้วแหละว่าด้านบนตรงฟาร์มเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็ด้านในโรงนาจะเป็นยังไงเดี๋ยวขึ้นไปดูกันสิ่งแรกที่ขึ้นมาแล้วเจอเลยก็คือผลส้มๆตรงนี้นะคะเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ว่าก็น่ารักดีค่ะเราเลยเอามาปลูกไว้ซึ่งด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักซึ่งตอนแรกอะเราทำแยกชนิดไว้ค่ะแต่เหมือนกับว่าคุณพี่ เอ็น พี ซี เขามาช่วยปลูกแล้วมันก็ผสมปนเปกันไปหมดเลยอยู่ดีๆก็มีข้าวอยู่ในแปลงเดียวกันกับแครอทแล้วก็บีทรูทได้ไงไม่รู้แต่ว่ามันเป็นไปแล้วค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะก็ไปปล่อยไปเป็นความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งด้านล่างของแปลงผักอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นราสเบอร์รี่เอ๊ะหรือว่ามันคือเบอร์รี่เฉยๆ <laughs> ไม่แน่ใจนะคะแล้วก็มีผลไม้เรืองแสงแล้วก็เอามาปลูกห้อยไว้ตรงนี้ด้วยเหมือนกันค่ะอยู่ตรงหน้าทางเข้าโรงนาของเรานั่นเองพอเดินเข้ามานะคะในโรงนาสีแดงน่ารักสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงก็คือ
มันปุ๊กปิ๊กปะมันคือการจับคู่สีที่ลงตัวมากค่ะ สีส้มสีม่วง อาจจะคาดไม่ถึงแต่ว่าพอมันอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักจริงๆค่ะ อันนี้เราอยากให้มันเป็นธีมเหมือนแบบเวทมนต์แบบร้านในความลับอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เลยเป็น feel นี้นะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนขึ้นไปดูชั้นสองนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนแขก วี ไอ พี และมันจะมีโซฟาแล้วก็มีที่นั่งคุยแบบส่วนตัวส่วนตัวตรงนี้ค่ะ บอกเลยว่าชั้นสอง Exclusive สุดๆ ต้อนรับแต่แขก วี ไอ พี นะคะ แล้วตรงนี้ก็มีเป็นที่ย่างบาร์บีคิวส่วนตัวอยู่ด้านบนด้วย ก็คือไม่ต้องลงไปไหนเลยนะคะ อยู่ด้านบนครบจบทีเดียว ซึ่งไอ้ตรงลานที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ จริงๆแล้วอ่ะเราตั้งใจจะให้มันเป็นเหมือนแบบว่าลานสำหรับโชว์การแสดงอะไรพวกนี้ด้วย ก็คือคนที่จะโชว์ก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คนที่นั่งอยู่ชั้นล่างก็จะมองเห็น คนที่นั่งอยู่ชั้นบนก็จะมองเห็นด้วยเหมือนกัน เป็นไงไอเดียเก๋กูดและประตูอีกฝั่งหนึ่งของโรงนาพอเปิดไปก็จะไปเชื่อมกับโรงปศุสัตว์ที่เราสร้างแบบขนาดมินิค่ะ อันนี้เนี่ยยังไม่ใช่ final นะทุกคน แต่ว่าอุ๊ยมาอวดน้องนกแก้วสีแดงตรงนี้ก่อน มีตรงนี้ตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วก็มีฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ฝั่งนู้นรู้สึกจะเป็นอ่าสีฟ้า ซึ่งโรงปศุสัตว์ตรงนี้นะคะ จริงๆเราทำเป็นโรงรวมไว้นะเนี่ย แต่ว่าเหมือนกับน้องเดินหายหนีไปไหนแล้วไม่รู้เหลือน้องวัวกับน้องแกะอยู่สองตัวเหงาไหมเนี่ยลูก โอเคไม่เป็นไรนะคะ ใน อี พี หน้าคลิปถัดไปเนี่ยเราคิดว่าคงจะมาสร้างโรงปศุสัตว์เพิ่มแหละ เพราะมันยังน้อยอยู่อ่ะ อืม ฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราพาสตรงนี้ไปไวๆแล้วพาทุกคนเดินไปดูอีกฝั่งนึงกันดีกว่า เพราะว่าเรายังเหลือ อุ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อุ๊ย ลืมไปได้ยังไงเกือบลืมเลยค่ะว่าเรายังมีตรงนี้ อันนี้นะคะเป็นที่อยู่ของคนดูแลโรงนานั่นเอง เกือบลืมไปเลยอ่ะ อุ๊ย มีน้องคาปิบาร่ายืนต้อนรับอยู่ตรงนี้ด้วย โอเคค่ะ พอเปิดประตูเข้าบ้านมาแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะพบกับโซฟาต้อนรับแขกนะคะ และพร้อมกับพวกชั้นหนังสือแล้วก็โต๊ะคราฟ มีโทรศัพท์รอรับสายด้วย ส่วนตรงนี้นะคะคาดว่าจะเป็นที่ทำงานและ เออ ก็มานั่งทำงานอะไรใดๆตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองดีกว่าค่ะ ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นห้องนอนของเจ้าของแล้ว คนดูแลโรงนาตอนนี้คาดว่าน่าจะไม่อยู่นะคะ เราก็มาแอบดูบ้านเขาได้เต็มที่ อุ๊ย ตรงนี้มีทีวีด้วย แอบเห็นว่ามีประตูตรงนี้พอเปิดไปมันกลายเป็นระเบียงที่สามารถมองเห็นได้ทั่วเมืองที่เรามีนะตอนนี้เลยค่ะ เห็นบ้านของเราเห็นโรงนาแล้วก็เห็นเมืองสีเหลืองที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้ พอมองวิวจากกลางคืนอย่างนี้เราสวยมาก ดูวิวพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเราพาทุกคนบินลัดฟ้าไปเดินที่สะพานหินแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปดูห้องสมุดที่เราได้ทำการสร้างไว้นั่นเองค่ะ เดินผ่านสะพานหินนี้กี่ทีก็คือสวยทุกทีมันตะลึงมากจริงๆ อู้ พอมาถึงด้านหน้านี่ก็คือแสงไฟยิ่งใหญ่อลังการมาก มีคุณลาอยู่ตรงนี้ด้วยตัวหนึ่ง เดี๋ยวลองเปิดเข้าไปค่ะ มีพรมแดงต้อนรับพร้อมกับ เราต้องปิดประตูค่ะ <laughs> ไม่มีระบบอัตโนมัตินะคะ แต่ว่าด้านในเนี่ยก็จะถูกแบ่งเป็นเชลฟ์ หนังสือกั้นกับที่อ่านหนังสือสำหรับสองคน ก็ถือว่าเป็นส่วนตัวอยู่ประมาณนึงนะคะ มีบันไดเอาไว้ปีนขึ้นไปดูหนังสือชั้นบนๆด้วย ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นบันไดขึ้นไปชั้นสองแล้ว ตรงชั้นสองเนี่ยเราทำเป็นห้อง enchant เอาไว้นะคะ มันก็จะได้ที่คับแคบประมาณเนี้ยทุกคน อืม เพราะว่าอย่างที่บอกไปตั้งต้นเลยว่าเราคิดว่าตอนทำมันจะออกมาสเกลใหญ่กว่านั้นทุกคน คือเราทำนานพอสมควรอยู่นะ แต่ปรากฏว่าพอตอนตกแต่งจริงคือมันได้ที่กระต่อยนึง ทีเนี้ยพอเราตกแต่งด้านในได้น้อยก็เลยยังไม่รู้สึกสะใจค่ะ เราเลยแอบไปตกแต่งอีกที่นึง เดี๋ยวพาทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะ ทุกคนต่อหน้าต่อตาเลยดีนะเนี่ยที่เมื่อกี้ปิดประตูอ่ะ ไม่งั้นก็คือตัวอะไรเข้าไม่รู้ขอบคุณนะคะ คุณพี่ไอรอน โอเคเดี๋ยวเรามาอีกฝั่งหนึ่งข้างๆกันดีกว่าเนาะ ด้านหลังตรงนี้เราตั้งใจว่าอยากให้มันเป็นที่อ่านหนังสือแบบ outdoor นะคะ มีด้านในแบบ indoor แล้วด้านนอกก็ต้องมี outdoor ฉะนั้นก็เลยมีเป็นพวกเชลฟ์หนังสือวางอยู่ด้วยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นโต๊ะที่มีทั้งแบบคู่แล้วก็แบบกลุ่มอย่างนี้เลย รอบข้างก็จะประดับด้วยต้นไม้ดอกไม้แล้วก็ไฟนะคะ เพิ่มแสงสว่างสามารถมาอ่านหนังสือนั่งคุยกันได้ตอนกลางคืนด้วย Overall ของที่นี่ก็ประมาณนี้เลยค่ะ คิดว่าน่าจะจบการรีวิวทั้งหมดแล้วจบแล้วนะคะ การพาทัวร์ของเราทั้งพาทัวร์ตัวของหมู่บ้านสีเหลือง เอ็น พี ซี ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งทำวันนี้ ตัวของโรงนา ตัวฟาร์ม แล้วก็ตัวปศุสัตว์ รวมถึงสุดท้ายค่ะทีเด็ดเลยที่เพิ่งไปมาเมื่อกี้ก็คือห้องสมุด หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะอ๋อแล้วก็จริงด้วยค่ะ ช่วงนี้เนี่ยเห็นหลายคนนะถามมาเกี่ยวกับเรื่อง Minecraft หนึ่งร้อยวันใช่ไหมบอกเลยค่ะว่าเรามีซีรีส์ที่คิดว่าอยากจะเล่นแล้วก็แอบเล่นไปแล้วจุดหนึ่งด้วยค่ะ อัดไปแล้วนะคะนิดนึง บอกเลยว่ามันฮามากทุกคน ก็หวังว่าจะติดตามกันนะคะ น้องน่าจะมาเร็วๆนี้เนี่ยแหละ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย